You're sleeping with someone new, and I'm in New York for the first time. I hate this weather, but I like the view.
เรื่อง ปฏิเสธหัวใจอย่างไร เขียน เจนิตา ภาค อริสา จู่ๆ คนที่เคยนิ่งเคยขรึมในสายตาเธอก็ดูเปลี่ยนไป รู้สึกไปด้วยกัน อยากไปด้วยกัน เดี๋ยวมันจะดีเอง แค่เชื่อฉัน สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติพุทธศักราช 2557 และฉบับเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดเพื่อสร้างฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงการลอกเลียนแบบ ดัดแปลง ทำซ้ำ หรือเผยแพร่ด้วยรูปแบบและวิธีการอื่นใด ก่อนได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายบัญญัติไว้ ชื่อ นามสกุลของตัวละคร รวมถึงชื่อสถานที่ต่างๆ ในนิยายเรื่องนี้เป็นเพียงนามสมมุติ และเกิดขึ้นตามจินตนาการของผู้เขียนเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิง หรือกล่าวถึงบุคคลใด chapter ที่ 1 ปฏิเสธใจไม่ไหว เสียงเคาะประตูหน้าห้องนอนประมุขของบ้านดังเบาๆสองที ก่อนร่างแบบบางภายใต้เดรสสีครีม ยาวคลุมเข่า แขนยาว คอปาดจะก้าวเข้ามา เห็นว่าคุณลุงมีเรื่องจะคุยด้วย ใบหน้าเปื้อนยิ้มมองคู่สนทนา ก่อนรอยยิ้มนั้นจะแคบลง เมื่อต้องเหลือบสายตาไปหาอีกคนที่นั่งเยื้องกับท่าน ใช่ ออกไปข้างนอกมาหรือหนูเชอ ค่ะ ไปร้านยายกดมาค่ะ ผู้ใหญ่เจ้าของห้องพักพยักหน้ารับรู้ นั่งสิ มีเรื่องจะรบกวนนิดหน่อย คะ ปกติคนบ้านทิติวัฒน์ก็มีเรื่องให้เธอทำอยู่เป็นประจำ แต่ไม่รู้ว่าทำไมครั้งนี้ถึงให้ความรู้สึกแปลกไป คุณพ่อมีอะไรก็พูดมาเถอะครับ ก่อนหน้านี้มานั่งตรงนี้ถามว่ามีอะไร ท่านก็ไม่บอก เอาแต่ถามเขาเรื่องงาน ฉันอยากให้แกสองคนมั่นกัน พอสิ้นเสียงก้องกังวานนั้น กลับเป็นเธอเพียงคนเดียวที่มีปฏิกิริยา ส่วนคนข้างๆเอาแต่นั่งนิ่งเพื่อรอฟังคำอธิบาย นิ่ง สงบ และเยือกเย็น สมเป็นเขาธาราทิพย์ทิติวัฒน์ ไม่ถามหน่อยหรือเจ้าทิพย์ คุณพ่อไม่คิดจะอธิบายเหรอครับ คนแก่พ่นลมหายใจขำคนหน้านิ่ง ถ้ายายอิงเป็นผู้ชาย ฉันคงไม่เรียกแกมาคุย แล้วท่านก็สบสายตาหนุ่มสาวตรงหน้าทีละคนอีกครั้ง ทั้งสองคนรับรู้เรื่องสุขภาพของพ่อดี ถ้าพ่อไม่อยู่ พ่ออยากให้แกเป็นคนดูแลหนูเชอแทนพ่อ เชอไม่ ฟังลุงก่อนนะ แล้วลุงจะให้เวลาหนูตัดสินใจ เผลอเสียมารยาทไป หน้าสวยเลยต้องก้มลงเล็กน้อยเพื่อขอโทษ พ่อไม่อยากให้หนูเชออยู่บ้านนี้โดยไร้สถานะ ไม่อยากให้ทุกคนในบ้านเห็นน้องเป็นคนรองมือเป็นคนใช้ เป็นแค่ผู้ดูแลเจ้าแฝด พูดมาถึงตรงนี้ท่านก็เงียบไป หญิงสาวที่เจ้าสัว นิธิทิติวัฒน์กำลังพูดถึง เธอคือน้องสาวของลูกสะใภ้ที่จากไปแล้ว พร้อมกับลูกชายคนโตของเจ้าสัว และอุบัติเหตุเมื่อ3 ปีก่อนก็นำมาซึ่งความเจ็บปวดแก่ครอบครัว โดยเฉพาะเด็กชายฝาแฝดวัย8 ขวบ ที่ต้องสูญเสียบิดามารดาตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้ผู้เป็นน้าอย่างเชอริตาธำรงพิวัฒน์ต้องทุ่มเททั้งกำลังกายและกำลังใจในการดูแลหลานอย่างใกล้ชิด ภายใต้ร่มเงาของบ้านทิติวัฒน์ ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณที่โอบอุ้มเธอ พี่สาว และบริษัทของครอบครัวก็หลุดพ้นจากวิกฤตและคนทรยศ และเมื่อทิติวัฒน์มีพระคุณถึงเพียงนี้ จะให้เธออยู่บ้านนี้เฉยๆได้อย่างไร นอกจากหน้าที่หลักที่ต้องดูแลหลานๆแล้ว เชอริตายังกลายเป็นคนโปรดของทุกคนในบ้านอีกด้วย โดยเฉพาะ CEO สาว อย่างอิงทาราทิติวัฒน์ที่ชื่นชอบทั้งฝีมือการทำอาหาร การดูแลเสื้อผ้า รวมไปถึงรสนิยมในการเลือกใช้ของส่วนตัว ถูกอกถูกใจจนต้องใช้บริการเป็นประจำ หากเป็นคนโปรดแค่บ้านหลักคงไม่มีปัญหา ทว่าบรรดาน้องๆของเจ้าสัวนิธิ ที่อยู่ในบ้านเดียวกันดันหาประโยชน์จากผู้อาศัยคนนี้ ด้วยเหตุผลเดียวกับอิงทารา แถมยังเรียกใช้กันอย่างไม่เกรงอกเกรงใจ มีเหตุผลอื่นอีกไหมครับ มี คราวนี้เป้าสายตาของท่านประมุขมองไปที่ลูกชายคนรองเพียงคนเดียว ถ้าแกมีคู่ คนอื่นจะได้เลิกจับคู่ให้แก และโฟกัสแค่หน้าที่การงานของแกเท่านั้น ผมกับมิปฏิเสธทุกสื่อไปแล้ว ชัดเจนทุกถ้อยคำ นั่นแหละ ถ้าแกไม่มีตัวจริง คนอื่นก็จะจ้องแต่ว่าเมื่อไรถ่านไฟเก่าจะคุ อย่างน้อยก็2 ปีที่เหลือสำหรับเส้นทางทางการเมือง ธราทิพย์ทิติวัฒน์หนุ่มหล่อมาดเนียบวัย 38 เขาอยู่บนเส้นทางทางการเมืองมามากกว่า 5 ปี แต่เพิ่งจะได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในสมัยนี้เมื่อ2 ปีก่อน เพราะต้องอุทิศตนให้กับงานการเมือง จึงทำให้ปัจจุบัน ผู้ชายหล่อโปรไฟล์ดีคนนี้ไร้ซึ่งสาวข้างกาย แต่ก็ไม่วายเป็นข่าวกับแฟนเก่าที่เลิกรากันไปแล้วกว่า3 ปี ไหนจะเพื่อนๆคนดังที่เขารู้จัก สังคมของธาราทิพย์ค่อนข้างกว้างขวาง นอกจากจะเป็นนักการเมือง ครอบครัวยังทำธุรกิจใหญ่อีกด้วย และถึงแม้ว่าในบ้านเขาจะดูเป็นคนสุขุม พูดน้อย ทว่านอกบ้านทุกคำพูดของชายหนุ่ม ล้วนเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ทำให้คนหลายล้านหลงไหล นักการเมืองหนุ่มอนาคตไกล พูดอะไรก็ดูฉลาดปราดเปรื่องไปเสียหมด แต่จะว่าเขาไม่มีใครอยู่ข้างๆเลย เห็นทีคงไม่ใช่เสียทีเดียว เพราะนอกจากเชอริตาจะต้องกลายเป็นคุณแม่ของหลานแล้ว คุณอาผู้ชายหนึ่งเดียวในบ้าน จึงต้องรับหน้าที่เสมือนคุณพ่อเด็กแฝดไปโดยปริยาย ภาพครอบครัวสี่คนทำกิจกรรมร่วมกัน จึงมีมาให้เห็นบ้างตามสื่อต่างๆ แม้กระทั่งบนโลกโซเชียลมีเดียส่วนตัว โดยที่คนรอบข้างยังรู้ดีอีกว่า เด็กแฝดคือภาระจำยอมของทั้งคุณน้าและคุณอา ถึงแม้คนในบ้านจะเศร้าโศกกับเหตุการณ์เมื่อ3 ปีที่แล้ว ทว่าพอนานวัน เวลาก็ค่อยๆเยียวยาหัวใจ ทั้งยังมีเรื่องราวดีๆแอบแฝง ซึ่งเจ้าสัวนิธิคือผู้สัมผัสได้เป็นคนแรก เรื่องไม่จริง ปฏิเสธแล้วก็จบ ธราทิพย์เอ่ยด้วยเสียงราบเรียบ อ๋อ นี่ก็กำลังปฏิเสธฉันด้วยงั้นสิ คนเป็นพ่ออย่างเชิง เปล่าครับ เสียงทุ้มนั่นทำเชอริตาถึงกับขมวดคิ้วหนักกว่าเดิม หืม ก็ดีเหมือนกัน ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ เพราะเป็นคนหน้าตาดี สื่อและในแวดวงใกล้ๆตัว จึงขยันจับคู่ให้เมื่อเห็นเขาสนิทสนมกับเพื่อนๆสาวๆ คนดังที่โปรไฟล์ใกล้เคียงกัน จนบางครั้งธราทิพย์ก็แอบหัวเสีย เขาจะคุยถูกคอกับคนเก่งๆสวยๆไม่ได้เลยหรืออย่างไร เป็นต้องจับผิดกันทุกที แต่ว่าเชอยังไม่ตอบตกลงนะคะคุณลุง ชายหนุ่มพ่นลมหายใจ นึกขันคุณพ่อเบาๆ เด็กดีของคุณพ่อขัดใจเป็นด้วยแฮะ งั้นลุงก็ขอพูดอีกสักนิด นอกจากให้หนูอยู่ภายใต้ปีกของเจ้าทิพย์แล้ว ลุงอยากให้แฝดมีพ่อแม่ด้วย เราสองคนก็กำลังทำหน้าที่นั้นให้หลานๆอยู่นะคะ ไม่จำเป็นสักนิดที่เธอกับเขาจะต้องมีสถานะต่อกัน ใช่ แต่ลุงอยากให้ภาพครอบครัวที่ออกมาสำหรับเราทั้งสี่คน สมบูรณ์และเสมือนจริงที่สุด แต่ว่าเชอ หรือเธอมีคนรักอยู่แล้วหรือเปล่าครับคุณพ่อ จู่ๆแววตาที่เคยคมปลาบและแน่นิ่ง ก็ฉายแววล้อเลียนและท้าทายขนาดมองเธอ เปล่าค่ะ เก็บไปคิดก่อนก็ได้ ลุงแค่อยากให้หนูมาเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่างน้อยตำแหน่งคู่หมั้นหรือภรรยาของเจ้าทิพย์จะคอยปกป้องหนูจากพวกที่ทำตัวเป็นเจ้าของบ้าน ภรรยาเลยเหรอคะ <laughs> ประมุขของบ้านถึงกับหัวเราะลั่น ลุงก็อยากอยู่ให้ถึงวันนั้นนะ ไม่เอาสิคะ ทุกคนรู้ว่าการป่วย แก่ เจ็บ และตายเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่สำหรับคนครอบครัวทิติวัฒน์ที่เพิ่งผ่านพ้นความเสียใจมาไม่นาน ก็ยังไม่พร้อมรับแรงกระแทกเพิ่ม ถึงแม้เวลานั้นกำลังจะใกล้เข้ามาทุกทีแล้วก็ตาม เอาละ มันเป็นความตั้งใจของลุง ถ้าหนูอยากเอาใจลุงก็รับความหวังดีนี้ไปหน่อย สุดท้ายแล้วถ้าหนูไม่โอเค ตอนลุงไม่อยู่ อยากถอนมันก็ตามแต่ทั้งสองคนจะตัดสินใจแล้วกัน โธ่คุณลุง ทว่าคนป่วยกลับใช้รอยยิ้มเอ็นดูออกมาเต็มแก้ม เด็กๆคงรู้ว่าตนไม่ได้กดดัน เป็นเพียงเจตนารมณ์เท่านั้น เอาละแยกย้ายกันไปพักผ่อนได้แล้ว ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณพ่อต่ออีกเรื่อง เชอออกไปก่อน ค่ะ เชอขอแวะไปดูหลานก่อนนะคะ ตอนเย็นไปเล่นบาสกับฉันตั้ง2 ชั่วโมง คงเหนื่อยและหลับไปแล้ว ไม่ต้องไปกวนเขาหรอก อ้าว วันนี้กลับมาเร็วเหรอคะ อืม เธอรับทราบเพียงเท่านั้น ก่อนจะพยักหน้าแล้วถอยกลับไปยังประตู หลังออกจากห้องพักของคุณลุงซึ่งอยู่ชั้นล่าง ร่างระหงที่กำลังจะขึ้นชั้นบน กลับต้องหยุดเดินเพราะเหล่าแม่บ้าน นั่นเสื้อผ้าคุณทิพย์นี่คะ อ๋อ คุณเชอ ป้าโทรหาคุณเชอไม่รับ ไม่ได้พกโทรศัพท์หรือคะ ไปห้องคุณลุงมาค่ะ มือถือวางอยู่ในห้อง รบกวนคุณเชอไปจัดเสื้อผ้าเข้าตู้ให้คุณทิพย์หน่อยได้ไหมคะค่ำมากแล้วป้าไม่กล้าเข้าไป ปกติเหล่าแม่บ้านจะได้รับอนุญาตให้เข้าบ้านเล็กได้ แค่ช่วงเวลากลางวันเท่านั้น เพราะหลังมื้อเย็นเจ้าของบ้านต้องการความเป็นส่วนตัว แล้วไม่ไปพรุ่งนี้ล่ะคะ พรุ่งนี้คุณทิพย์ไปต่างจังหวัดท่านน่าจะจัดกระเป๋าคืนนี้ เชอริตากวาดตาสำรวจเสื้อผ้าตรงหน้า ซึ่งก็พอเข้าใจเพราะเสื้อบางตัวคุณเจ้าของต้องจัดลงกระเป๋าด้วย ถ้าอย่างนั้นป้านางรอแจ้งคุณทิพย์หลังเขาออกมาจากห้องของคุณลุงนะคะ เดี๋ยวเชอจะไปพักกับพี่ๆเอง ได้ค่ะได้ คุยกันเข้าใจแล้ว ทุกคนต่างแยกย้าย เชอริตาเดินนำพี่ๆแม่บ้านไปอีกฟากของตึก ซึ่งเป็นทางเชื่อมไปยังพื้นที่ของคนรักสงบที่ชอบอยู่อย่างส่วนตัว ไม่ชอบความวุ่นวายในตึกใหญ่ที่เต็มไปด้วยคนในตระกูล คุณทิพย์จะไม่ดุใช่ไหมคะ ที่มาบ้านเล็กตอนค่ำๆคิดว่าคงไม่ เพราะตอนนี้เขาอยู่ตึกใหญ่ เราไม่ได้มากวนเขาซะหน่อย พูดไปเชอริตาก็เดินนำเหล่าแม่บ้านเข้าห้องแต่งตัวของเขาไป ต้องแยกฝั่งสีเสื้อยังไงนะคะ เดี๋ยวเชอทำเองก็ได้ค่ะ งงคุณทิพย์เหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนป้านางก็จัดให้ไม่ค่อยจะตรงที่ แค่แยกสีให้เลือกง่ายก็โอเคแล้ว แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ถึงไม่ถูกใจเวลาเราวางไม่ถูกจุด เชอริตาหัวเราะ รู้ได้ยังไงคะว่าไม่ถูกใจ คุณทิพย์น่ะสิคะ จู่ๆก็มาถามว่าใครจัดตู้ พอรู้ว่าเป็นป้านางก็ทำหน้าบึ้ง แล้วบอกว่าหาของไม่เจอ แต่พอคุณเชอทำไม่เห็นว่าอะไรเลย เขาอาจจะหาไม่เจอจริงๆก็ได้ แต่ป้านางไม่มีทางสะเพร่า คุณเชอก็รู้ ก็จริง งั้นเชอไม่รู้แล้วค่ะ คนกำลังวุ่นวายกับการย้ายไม้แขวนเสื้อ หันมาหัวเราะกับเหล่าแม่บ้านอีกครั้ง จะว่าไปตั้งแต่คุณเชอมาช่วยดูแล คุณทิพย์ดูเหมือนจะเรื่องมากน้อยลง นินทาเขาเดี๋ยวเขาก็เดินมาได้ยินหรอก <laughs> ขอโทษค่ะ แค่จะบอกว่าสงสัยคุณทิพย์จะถูกใจคุณเชอ ความหมายของแม่บ้านคือรสนิยมของเชอริตาอาจจะถูกจริตธราทิพย์ทว่ากลับทำให้เธอใจกระตุก คะ จริง ก็คุณเชออะทำอะไรก็ดูเหมือนจะถูกจริตท่านไปเสียหมด สงสัยรสนิยมเดียวกัน เชอริตาเลยยิ้มบางๆ คงงั้นมั้งคะ <laughs> คุณเชอขา เราสองคนโดนป้านางไล่มาตาม งั้นทั้งสองไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเชอดูความเรียบร้อยตรงนี้อีกนิด คล้อยหลังแม่บ้าน เจ้าของบ้านก็เดินเข้ามาอย่างเงียบๆ แน่นอนคนที่กำลังวุ่นวายกับข้าวของของเขายังไม่รู้ตัว เสียงที่ได้ยินตอนนี้ มีแต่เสียงไม้แขวนเสื้อกระทบกับราวดังกองแกง พรุ่งนี้เขาไปต่างจังหวัด ทบทวนกับตัวเองเบาๆ ขนาดกวาดสายตาหากระเป๋าเดินทาง ซึ่งรอบห้องไม่มี แต่เธอก็รู้ว่าที่ของมันอยู่ตรงไหน จึงเขย่งปลายเท้าขึ้นเปิดตู้เหนือศีรษะ แล้วเอื้อมขึ้นไปจับมันลงมา ทว่า ไม่ใช้บันไดล่ะ มักง่าย เดี๋ยวก็ตกใส่หัวหรอก เขาดุเบาๆ ขนาดเข้ามาประชิดแผ่นหลัง แล้วเป็นคนดึงกระเป๋าเดินทางใบเล็กของตัวเองลงมา คุณ พอรู้ตัวว่าใกล้กันมากเกินไป เธอจึงรีบถอยห่าง จัดกระเป๋าให้หน่อยสิ คะ ฉันพูดไม่เข้าใจเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ปกติก็เห็นจัดเองนี่คะ วันนี้อยากให้เธอทำ แปลกอีกแล้วนะ ก่อนหน้าไม่เคยอยากให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวจุกจิกพวกนี้ พับเสื้อแล้วก็ชุดนอน ของส่วนตัวที่เหลือไว้ฉันค่อยจัดการ ได้ค่ะ ไปกี่วันคะ ถ้าจำไม่ผิดวันเสาร์คุณนัดกับแฝดไว้ไม่ใช่เหรอคะ พรุ่งนี้วันพุธแล้ว เขาจะกลับมาทันนัดเด็กๆหรือ กลับมาวันศุกร์เย็นๆ ถึงบ้านราวๆ 3 ทุ่ม เตรียมมื้อเย็นง่ายๆให้ด้วย ค่ะ หลังจากนั้นธราทิพย์แค่บอกว่าจะไปลงพื้นที่ทำอะไรบ้าง เชอริตาก็จัดเสื้อผ้าได้ตรงตามวัตถุประสงค์ โดยที่เขาไม่ต้องเอ่ยปากจัดแจง เสร็จแล้วค่ะ ขอบใจมาก เขาพูดด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง ขนาดยืนกอดอกพิงขอบประตูมองเธอ ทว่าการไม่ละสายตาของอีกฝ่าย กลับทำให้เธอรู้สึกประหม่า มีอะไรให้ช่วยอีกไหมคะ ผิดคาดนะ ที่เด็กดีของคุณพ่อกล้าปฏิเสธท่าน ปากบางเผยอเล็กน้อย เลือกใช้คำพูดไม่ถูก ทั้งยังประมาทสายตา ซึ่งเจือไปด้วยความขี้เล่นบางๆ ที่เธอแทบไม่คุ้นเอาเสียเลย เห็นไหมว่าแปลก ปกติเขาไม่เป็นแบบนี้ คุณต่างหากที่ผิดคาด ทำไมถึงยอมง่ายๆ แล้วคิดว่าทำไมล่ะ เขาเลิกคิ้ว คิดว่าที่คุณลุงพูดก็ดูมีประโยชน์ต่อคุณอยู่บ้าง ระหว่างนั้นคนตัวสูงก็เดินไปหยิบถุงของใช้ส่วนตัวมาวางในกระเป๋า ที่เธอเพิ่งจัดเสื้อผ้าให้เขาเสร็จ ไม่วายแวะกระซิบชิดใบหน้านวลเบาๆ แล้วเรามาดูกัน อยากถอยห่าง แต่สายตาตรงหน้ากลับตรึงเธอเอาไว้ให้ผูกกันอยู่อย่างนั้น ก่อนหน้าที่เราใกล้ชิดกัน เหตุผลและสถานการณ์รอบข้างคือตัวเชื่อม แค่นั้นใจเธอก็กระตุกมากแล้ว แต่ดูเหมือนตอนนี้มันยิ่งกระตุ้นการเต้นของหัวใจ ไม่สิ แทบเขย่าเลยต่างหาก แบบนี้จะถอยห่างคำว่าหวั่นไหวไปได้อย่างไร รู้ตัวอีกที คือเขาเป็นคนขยับออกไป วันเสาร์ไปตีเทนนิสด้วยกันนะ เพื่อนเจ้าแฝดคงพาพ่อกับแม่ของเขามาด้วย ค่ะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว เชิญออกไปก่อนนะคะ เขาอนุญาตแล้ว ร่างบางก็กลับหลังหันไปทางประตู ตอบรับข้อเสนอของคุณพ่อเถอะ เพื่อตัวเธอเอง คำพูดที่ไล่หลังมาทำร่างบางถึงกับชะงัก คุณเต็มใจ อดไม่ได้ที่จะถามเขาตรงๆ คิดว่าคนอย่างฉัน มีใครบังคับได้กันล่ะ จริงๆ อยู่แบบนี้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่คะ อีกไม่นานเฮนรี่กับฮันก็จะไปอยู่อังกฤษแล้ว เชออาจจะขอไปอยู่ข้างนอก ไม่ได้ เสียงของธราทิพย์ไม่ได้ดัง แค่เข้มขึ้นเท่านั้น ทำไมคะ คุณพ่อกับยายอิงไม่มีวันยอม อย่าทำให้ยุ่งยากเลย เรื่องง่ายๆแค่นี้ เรื่องง่ายๆงั้นเหรอ คนอย่างเขาเนี่ยนะ มองการคลุมถุงชนเป็นเรื่องง่ายๆ เรื่องนี้คงเป็นประโยชน์กับคุณมากแน่ๆ ถึงเต็มใจขนาดนี้ เฮ้ย คนตัวสูงถอนหายใจ เธอกลับไปได้แล้ว